สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวเพียบเลยนะทั้งเรื่องอัปเดตสปอนเซอร์คาดอกนะครับผมอาจจะใกล้มาแล้วก็ได้นะแล้วก็อนาคตของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมแล้วก็กุนซือนะครับผมของลิเวอร์พูลอย่างอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ก็เป็นไปได้นะอ้าวเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมแน่นอน ไปข่าวที่น่าสนใจเมื่อวานเนาะก็คือโอ้ยทีมแชมป์สโมสรโลกนะจะเปิดฤดูกาลวันอาทิตย์นี้อยู่แล้วยังไม่มีสปอนเซอร์คาดอกเลยนะครับผมรายงานนะจากแมทเชอร์ตันนะครับผมแล้วก็นิซ่าคิเซล่าของ BBC นะมีการบอกว่า เชลซีเนี่ยเป็นสโมสรพรีเมียร์ลีกแห่งเดียวนะครับผมที่กำลังจะเริ่มต้นฤดูกาล 2025-2026 โดยไม่มีสปอนเซอร์บนเสื้อแข่งขันหลังจากที่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมบรรลุข้อตกลงกับบริษัทพนันสัญชาติอเมริกันนะอย่างบอลิสไปแล้วนะครับผมขณะนี้เนี่ย เชลซีกำลังอยู่ในกระบวนการการแข่งขันเพื่อจะหาผู้สนับสนุนสปอนเซอร์คาดอกนะโดยมีข้อเสนอเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมแต่สโมสรเนี่ยเน้นการเลือกหาพันธมิตรระยะยาวที่เหมาะสมนะและสโมสรเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องมีดีลเนี่ยมูลค่าประมาณ 60-65 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล เขาบอกว่าหลังจากที่ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นต่อไปนะแล้วก็คว้าแชมป์สโมสรโลกนะครับผมในเวอร์ชั่นใหม่นะและสายการบินนะครับผมซาอุนะอย่างริยาดแอร์นะครับผมเขาบอกว่าก็ถูกเชื่อมโยงกันอย่างหนักเลยนะว่าจะมาเป็นสปอนเซอร์คาดอกนะครับผมทีมของเอนโซ มาเรสกาเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์คาดอกบนเสื้อในฤดูกาลก่อนเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเมษาเลยนะตอนนั้นได้ดาแม็กซ์เข้ามานะครับผมแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ใน 2023-2024 นะครับผมก็เริ่มต้นโดยไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไปได้ Infinite Athlete มาแทนนะก็ คือเอาจริงๆเนี่ย ริยาดแอร์ไม่ใช่ข่าวใหม่ไม่ใช่คนใหม่อะไรที่มันเห็นกันมาตลอดอยู่แล้วว่าถูกป่ะก็เราก็เคยสกรีนไปแล้วเราเคยเอามาโชว์แล้วด้วยซ้ำไปว่าเอ้ยหน้าตามันน่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเอาจริงๆ ใครก็ได้ถ้ามันให้60-65 ล้านปอนด์ได้หมดอะไม่ติดเลย <laughs> ไม่ติดเลยอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าข้อตกลงระหว่างเชลซีกับริยาดแอร์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตามที่ฝั่งของ BBC เนี่ยรายงานหรือเปล่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ 60-65 ล้านเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะตีสักคิดว่าได้สักประมาณแบบ4 ปีอย่างเงี้ยโอ้โห240 ล้านปอนด์นะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าจะมีอัปเดตอะไรเรื่องของเสื้อและสปอนเซอร์คาดอกอีกหรือเปล่านะครับ โอเคอาจากสปอนเซอร์ผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึงทีมบริหารหน่อยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็ด่าได้ไม่เยอะเลยช่วงนี้ก็ด่าได้ไม่เต็มปากเลยนะครับผมอ่ะไล่ไปนะคนซ้ายนะครับผมก็คือโจชิลนะแล้วก็ฝั่งของลอเรนซ์จวตนะครับผมแล้วก็ฝั่งของจีเวลนะแล้วก็คนขวานะครับผมเป็นพอลวินสแตนลีย์นะครับผมแซมจีเวลนะคนที่2ต่อจากพอลวินสแตนลีย์อันนี้รายงานจากแมตต์ลอของเทเลกราฟนะครับผมบอกว่า ทั้ง 4 คนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยได้ต่อสัญญากับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬานะครับผมทั้งพอลวินเซลลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตนะรวมถึงหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรนะครับผมนั่นก็คือโจชิลนะแล้วก็แซมจีเวลนะครับผมทำให้ทั้ง 4 คนนี้เนี่ยมีผูกพันกับสโมสรเนี่ยไปจนถึงปี 2031 เลย เขาบอกว่าการต่อสัญญานี้เนี่ยเป็นการยอมรับในผลงานที่ทีมบริหารฟุตบอลของเชลซีชุดนี้เนี่ยทำขึ้นมา ซึ่งเริ่มออกดอกออกผลหลังจากช่วงเวลาที่ถูกวิจารณ์นะครับผมสัญญาของทั้ง 4 คนเนี่ยถูกตั้งค่านะครับผมให้มีแรงจูงใจสูงตามความสำเร็จและเป้าหมายที่สอดคล้องกับปรัชญาของเจ้าของสโมสร ที่จะให้รางวัลตามผลงานนะการต่อสัญญาครั้งนี้เนี่ย เขาบอกว่าสะท้อนถึงความไว้ใจกันทั้งสองฝ่ายนะ โดยการผูกพันระยะยาวเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าผลกระทบทางการเงินนะ วินซาลี่ ลอเรนซ์จวตนะครับผมโจชิลรวมถึงจีเวลเนี่ยเคยมีสัญญาจนถึงปี 2028 นะ ซึ่งสั้นกว่าผู้เล่นและก็ทีมโค้ชบางคน การเปลี่ยนแปลงภายใต้ทีมผู้นำนะครับผมเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การเซ็นสัญญากับดาวรุ่งฝีเท้าดีในระยะยาว ศูนย์ฝึกเยาวชนที่ต้องพัฒนานะ แล้วก็การควบคู่กันนะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในทีมหญิง เชลซีเนี่ยเชื่อว่าตนเองเนี่ยได้วางรากฐานสำหรับโมเดลที่ยั่งยืนนะ โดยมีแผนปรับปรุงเพิ่มเติม และมองว่าอยู่บนเส้นทางในการคว้าแชมป์ในอีกทศวรรษข้างหน้าเลย นับตั้งแต่การเทคโอเวอร์ของเคียร์เรคแคปิตอลแล้วก็ todd boehly ในปี 2022 สโมสรเนี่ยใช้จ่ายไปราวประมาณ 2,000 ล้านปอนด์นะ โดยได้คืนจากการขายมาเนี่ยประมาณ 800-900 ล้านปอนด์ วินแซนลี่แล้วก็สจวตนะครับผมเริ่มทำงานเป็นผอ.กีฬาร่วมนะในเดือนมกราคม 2023 พร้อมกับโจชิลเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อย่างมากเลยนะและจีเวลเนี่ยเข้ามาร่วมในปีต่อไป และกลยุทธ์ของเชลซีเนี่ยเริ่มออกดอกออกผลนะครับผมในปี 2025 นะเมื่อสโมสรเนี่ยผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็คว้าแชมป์คลับเวิลด์คัพนะแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ เขาบอกว่าการต่อสัญญาเนี่ยไม่ได้เป็นการให้รางวัลในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เป็นการยอมรับงานนะตั้งแต่ต้นปี 2023 และสะท้อนความไว้วางใจในแผนงานต่อไป ทีมบริหารเนี่ยได้พิสูจน์ฝีมือทั้งในเรื่องของการเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างโคล พาลเมอร์ มอยเซส ไกเซโด แล้วก็การแต่งตั้งเอนโซ มาเรสกาเป็นหัวหน้าโค้ชทีมชายนะรวมถึงโซเนีย มอมบัสโตนะครับผมเป็นหัวหน้าโค้ชทีมหญิง เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในศูนย์ฝึกเยาวชนเนี่ยเชลซีเนี่ยเน้นคุณภาพและความคิดนะและประสบการณ์การเป็นหลักเลยนะครับผมในการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งนะแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์เรื่องของการที่ไม่เพิ่มนักเตะอาวุโสเข้ามาเลย แต่เชลซีเนี่ยเชื่อว่าประสบการณ์การเล่นเนี่ยสำคัญกว่าอายุนะตัวอย่างเช่นนะครับผมจอเรลฮาโตวัย 19 ปีที่เพิ่งเซ็นมาจากอาแย็กซ์นะครับผมแล้วก็ติดทีมชาติไปแล้ว 6 นัดนะตอนนี้เนี่ย ยังมีเนสเซอร์บอลบิลเลียนอีกนะครับผมที่เซ็นสัญญาปีที่แล้ว แต่ก็ยังถูกนะครับผมพาเมลัสเนี่ยยืมตัวไปก่อนก่อนที่จะมาอังกฤษนะในหลังจะจบคลับเวิลด์คัพเขาบอกว่าทีมบริหารเนี่ยยังปรับปรุงด้านข้อมูลนะการโค้ชประสิทธิภาพการแพทย์นะครับผมแล้วก็มาตรฐานของสโมสรนะและคาดว่าจะสอดคล้องและทีมข้อมูลเนี่ยจะได้เสริมให้ในอนาคตด้วย โดยทีมผู้นำนะครับผมจะยังคงนำโดยวินเซนลี่เซียจวตนะครับผมแล้วก็โจชิลรวมถึงชีเวลนะพร้อมจะขยายและพัฒนาต่อเนื่องเพื่อเป็นสโมสรชั้นนำต่อไปของเชลซีด้วยเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมากก็คือต่อสัญญานั่นแหละ แล้วแค่จะบอกว่าให้เครดิตนะทั้งผอ.กีฬาแล้วก็ทีมสรรหาอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วก็เหมือนจะเป็นรากฐานที่ดีเป็นแนวทางที่ดีนะ อย่าลืมลองสังเกตดีๆฝั่งของแมนยูก็มีการทำตามแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะบางคนอาจจะบอก overclaim หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ลองสังเกตดีๆก็แมนยูก็พยายาม lean พยายามจะเน้นไปที่ผู้เล่นอายุน้อยลงทุนอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดอยู่แล้วอ่ะมันก็เป็นแนวทางใหม่ๆนะที่ถ้าใครมองเห็นก็ใช้ตามได้แอสตันวิลล่าก็ทำตามเหมือนกันในเรื่องของกฎการเงินอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น อะไรดีมันก็จะสามารถ ยกระดับแหละยกระดับผลงานของในวงการฟุตบอลแล้วก็อะไรต่างๆต่อไปเรื่องของเด็กอายุอะไรต่างๆเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีที่ทางมากขึ้นเลยมานี้นะอันนี้ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องว่าอะไรไม่ได้เยอะทำผลงานดีนะครับผมก็ต้องชื่นชมนะแต่ถ้าสมมุติว่าวันนึงเริ่มจะมีการแปลกๆออกไปถึงตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันแต่ตอนนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีนะกับทีมบริหารชุดนี้นะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปเริ่มเป็นเครื่องของนักเตะแล้วนะครับผมไปพูดถึงอังเดซานโตสกันหน่อยนะอันนี้เนี่ยรายงานจากฟาบิโซมาโน่นะครับผมมีการบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยอังเดซานโตสจะมีข่าวเชื่อมโยงกับยูเว่นะแต่อังเดซานโตสไม่ได้มีไว้ขายและจะไม่ถูกปล่อยยืมตัวอย่างเด็ดขาดเชลซีเนี่ยตั้งค่าประเมินนักเตะรายนี้ไว้สูงมากนะและมองว่าเป็นส่วนสำคัญของทีมสำหรับในฤดูกาลหน้าการที่คว้าตัวเขามาได้เนี่ยจะต้องเป็นข้อเสนอที่เกินกว่าราคาตลาดเท่านั้นด้วยนะ ไม่ขายถ้าไม่ได้ราคาดีต้องบอกแบบนี้ถ้าได้ราคาดีกูขายอาจจะเป็น feel แบบนั้นก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ณตอนนี้ยังไม่มีใครมาบ้าซื้อก็น่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปนะสำหรับอังเดซานโตสนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในซีซั่นที่จะมาถึงนี้เนี่ย ฝั่งของซานโตสเนี่ยจะได้ช่วยเหลือทีมมากแค่ไหนและผลงานจะโดดเด่นยังไงเดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงเรื่องของการย้ายทีมของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูหน่อยนะอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะครับผมแล้วก็รายงานจากไทม์นะแล้วก็ฟลอริออนเพเทนเบิร์กของสกายเยอรมนีด้วยนะครับผมรายงานจากโรมาโน่ก่อนเขาบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ย เป็นหนึ่งในชื่อหลักใน list การเสริมทัพของบาเยิร์นมิวนิกนะและเขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นนักเตะที่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะว่าสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับผมแต่ดีลนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเรื่องของการต้นทุนนะครับผมเป็นหลักในตอนนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยมีหลายสโมสรสอบถามถึงเอ็นคุนคูนะสถานการณ์เนี่ยยังคงเปิดกว้างโรมาโน่ยังบอกอีกนะว่าบอกว่าผมคิดว่าดีลของการนาโชเนี่ยน่าจะเกิดขึ้น 100% นะในส่วนของดีลของซาบิซิมอนเนี่ยแม้ว่าการจะมีการเจรจาอยู่นะแต่ต้องรอให้เอ็นคุนคูเนี่ยย้ายออกไป โรมาโน่พูดอย่างนี้เลยนะบอกว่าจำคำผมไว้หากเอ็นคุนคูย้ายออกแผนของเชลซีเนี่ยคือจะพยายามปิดดีลซาบิซิมอนให้ได้โดยตอนนี้เนี่ยสโมสรกำลังทำงานในเรื่องนี้อยู่นะและการเจรจากับอาร์เบไลซิกยังคงดำเนินต่อไปเชลซีเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการการเจรจาอย่างต่อเนื่องทั้ง2ดีลทั้งการนาโชแล้วก็ซิมอนด้วยเหมือนกัน รายงานจากปีเตอร์ลัสเลอร์นะครับผมของไทม์มีการบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังเดินหน้านะครับผมพิจารณาคว้าตัวคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าของเชลซีหลังจากที่การขายคิงส์ลีย์โกมองไปให้กับอัลนาเซอร์เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะการย้ายไปที่บาเยิร์นนะครับผมถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีเขาบอกว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในยุโรปนะครับผมเอ็นคุนคูเนี่ยไม่ได้สนใจจะกลับไปยังสโมสรเก่าอย่างไลป์ซิกนะซึ่งไม่ได้ผ่านเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ สำหรับเชลซีในตอนนี้เนี่ยจะพิจารณาเพียงการขายแบบถาวรเท่านั้นนะและบาเยิร์นเนี่ยที่มีแวงซองกอมานีเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยได้เซ็นสัญญานะครับผมกับลุยดิอาสของลิเวอร์พูลมาด้วยค่าตัว 65.5 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาเนี่ยยังต้องการเสริมแนวรุกเพิ่มเติมนะต้องการตัวแทนของโกมองนะครับผมขณะเดียวกันเนี่ยแชมป์เยอรมันนะครับผมยังเสียปีกอย่างรีรอซาเน่ไปให้กาลาตาสลายแล้วก็จามามูเซล่าที่กระดูกเท้าแตกต้องพักถึง4เดือนนะบาเยิร์นเนี่ยจึงกำลังพิจารณาตัวเลือกแนวรุกหลายรายนะครับผมรวมถึงเอ็นคุนคูโดยมีความสนใจอย่างมากนะครับผมในนิกโบเตอร์มาเดอร์ด้วยของสตุตการ์ดส่วนโกมองนะครับผมใกล้บรรลุข้อตกลงนะครับผมที่จะย้ายไปที่อัลนาเซอร์แบบถาวรแล้วด้วยเหมือนกัน ปิดท้ายจากฟลอริออนเพเทนเบิร์กของสกายยามนีนะบอกว่าเชลซีและคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยยังคงยืนยันจุดยืนนะครับผมแบบเดิมเลยนะว่าต้องการเป็นขายแบบถาวรเท่านั้นในช่วงก่อนตลาดจะปิดลงนะครับผมการยืมตัวเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายนะและเพราะว่าเอ็นคุนคูเนี่ยต้องการเริ่มบทบาทไหนในอาชีพค้าแข้งของเขานะตอนนี้มีบาเยิร์นไลป์ซิกอินเตอร์มิลานต่างให้ความสนใจในตัวของเอ็นคุนคูอยู่ด้วยเหมือนกัน โกมองผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรก็น่าสมมติถ้าขายไปได้ผมว่าเอาตังค์มาซื้อเอ็นคุนคูแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงโรมาโน่ก็บอกมันจะเหมือนโดมิโนนะขายเอ็นคุนคูได้ปุ๊บเชลซีจะเอาเงินแล้วก็ไปปิดดีลฝั่งของซีมอนทันทีนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงรอให้โกมองย้ายอย่างเป็นทางการก่อนเขามายื่นซื้อเอ็นคุนคูเชลซีก็เอาเงินไปให้กับฝั่งของไลป์ซิกเพื่อจะซื้อซีมอนอีกทีหนึ่งนะน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นจับตาดูกันต่อไปแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตของเอ็นคุนคูนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมเป็นขาเข้าอีกคนหนึ่งนะครับผมกับอเลนโดกานาโชนะอันนี้รายงานจากเบนเจคอบนะครับผมพูดในกิฟมีสปอร์ตนะมีการบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมตอนนี้เนี่ยปีกอย่างกานาโชนะครับผมได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีแล้วนะโดยบรรลุนะครับผมข้อตกลงไปเมื่อก่อนหน้านี้นะดีลเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนในการคืบหน้ามากขึ้น อนาคตของการ์นาโชที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยไม่แน่นอนมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้นะหลังจากที่เขาเนี่ยตกนะครับผมออกจากแผนการเล่นนะครับผมแกนการทำทีมของรูเบนอโมริมอดีตนักเตะแอตเลติโกมาดริดเนี่ยไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูในช่วงปรีซีซั่นเลยนะและชัดเจนว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่แผนการทำทีมสำหรับในซีซั่นหน้า แมนยูเนี่ยยังยืนยันนะว่าต้องการค่าตัว 50 ล้านปอนด์สำหรับแข้งอาร์เจนตินรายนี้โดยยืนยันว่าการ์นาโชเนี่ยไม่ควรจะถูกขายต่ำกว่า 52 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวที่ใกล้เคียงกันกับโนนี่มาดูเอเก้ที่ย้ายจากเชลซีไปที่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ ยังไงก็ตามเนี่ยเชลซีเข้าใจว่าทีมปีศาจแดงเนี่ยจำเป็นจะต้องมีรายได้จากการขายนักเตะนะโดยเฉพาะว่าถ้าพวกเขาเนี่ยจะต้องการทุ่มซื้อคาร์ลอสบาเลบ้านะครับผมเขาบอกว่า ในแกนกองกลางของไบรตันเนี่ยน่าจะมีราคาที่สูงอยู่นะและการ์นาโชเนี่ยซึ่งถูกรัสมุสฮอยลุนเนี่ยชื่นชมมาตลอดเลยว่าสุดยอดแล้วก็เป็นกำไรนะครับผมของสโมสรเลยนะในกรณีที่ว่าขายออกไปและเชลซีเนี่ยพยายามจะกดดีลให้มันต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ ทั้งสองสโมสรนะคาดว่าบรรลุข้อตกลงก่อนจะปิดตลาดให้ได้นะครับผมโดยการ์นาโชเนี่ยก็ได้แจ้งแมนยูไปแล้วนะว่าต้องการย้ายทีมและเชลซีเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการปล่อยผู้เล่นออกไปนะซึ่งเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะต้องรอให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและโคเนียลแจ็กสันนะครับผมอำลาทีมไปก่อนที่จะเดินดีลอย่างการ์นาโชอย่างเป็นทางการเอ็นคุนคูเนี่ยตกเป็นที่สนใจของไลป์ซิกแล้วก็บาเยิร์นนะส่วนแจ็คสันเนี่ยอาจจะถูกนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอเข้ามามิลานเนี่ยก็มีความสนใจนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะพุ่งการยืมตัวไปที่รัสมุสฮอยลุนพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับผมนอกจากนี้เชลซีเนี่ยยังอยู่ระหว่างการเจรจากับซาบิซิมอนนะครับผมแต่ยังไม่สามารถตกลงค่าตัวกับไลป์ซิกได้โดยซิมอนเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีได้แล้วด้วยเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกไปผมคิดว่าก็น่าจะต้องให้ ให้ดีลอะไรต่างๆเนี่ย มันจบก่อน แมนยูก็รอเหมือนกันแมนยูก็รอให้เชลซีมาซื้อการ์นาโชแล้วแมนยูก็จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อบาเลบ้าด้วยเหมือนกันน่าจะเป็น feel นั้นนะครับผมทุกอย่างตอนนี้แม่งเป็นโดมิโนไปหมดเพราะมันมีกฎการเงินเนี่ยมาคลุมไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นการจะใช้การจะจ่ายอะไรมันจะต้องคิดก่อนแล้วก็ให้บัญชีมันสวยมันเป็นไปในทางที่ถูกต้องน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นจับตาดูกันแล้วกันนะว่าซิมอนกับการ์นาโชเนี่ยใครมันจะจบก่อนกันแต่ผมว่าทรงนี้น่าจะเป็นซิมอนมากกว่านะเพราะว่าโกมองเนี่ยใกล้จะเปิดตัวกับอัลนาเซอร์แล้วเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นจับตาดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแนวรุกของเชลซีนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงความน่ารักหน่อยแล้วกันนะก็ ถึงคนละทีมอะแต่ความมีน้ำใจหรือว่าน้ำใจนักกีฬาหรือว่าการช่วยเหลือกันมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก Athletic UK นะครับผมโดยมาริโอคอสเตกาน่าแล้วก็อดัมคัปตันนะครับผมมีการบอกว่า เชลซีเนี่ยจะใช้ส่วนหนึ่งของเงินโบนัสนะจากการคว้าแชมป์สโมสรโลกนะที่จ่ายให้กับผู้เล่นเนี่ยเพื่อมอบเป็นเงินส่วนช่วยเหลือครอบครัวของดิโอโกโชตาแล้วก็อังเดรซิลบานะครับผมสโมสรจากเวสต์ลอนดอนนะครับผมคว้าแชมป์การแข่งขันฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะภายในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยชนะเปแอสเชไปได้3-0ในรอบชิงชนะเลิศที่เมทไลฟ์สเตเดียมที่นิวเจอร์ซีย์นะเขาบอกความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยทำให้สโมสรเนี่ยได้รับเงินรางวัลนะครับผมประมาณ 84.4 ล้านปอนด์จากนั้นเนี่ย เชลซีได้จัดสรรกองทุนประมาณ 11.4 ล้านปอนด์นะเพื่อแบ่งจ่ายเท่าๆกันให้กับผู้เล่นที่ลงแข่งให้กับทีมของเอนโซ มาเลสกาโดยมีการตกลงร่วมกันระหว่างสโมสรและผู้เล่นว่าจะมีการจ่ายเงินส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับครอบครัวของเดียโก้โชตาเช่นกันนะมูลค่าของแต่ละส่วนเนี่ยมากกว่า 500,000 ดอลลาร์นะครับผมและก่อนจะหักภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจะมาเป็นเงินปอนด์เนี่ยพร้อมค่าใช้จ่ายอะไรจากหักภาษีประกันสังคมอะไรแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปให้ครอบครัวของโชตานะครับผมแล้วก็น้องชายของเขาอังเดรซิลบานะทีนี้ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เปิดเผยแผนสร้างประติมากรรมที่สนามนะครับผมที่สนามแอนฟิลด์นะโทษที เพื่อเป็นอนุสรณ์ถาวรให้กับโชต้านะซึ่งยิงไปทั้งหมด 65 ประตูจากการลงเล่น 182 นัดให้กับสโมสรผู้เล่นของสโมสรนะจะสวมสัญลักษณ์ Forever 20 นะครับผมบนเสื้อแจ็คเก็ตนะแล้วก็ตลอดฤดูกาลในซีซั่นหน้านะครับผม 25-26 นะขณะที่มูลนิธินะ LFC Foundation เนี่ยจะเปิดโครงการฟุตบอลระดับรากหญ้านะในชื่อของนักเตะชาวโปรตุเกสนอกจากนี้เนี่ยยังมีการจัดนะครับผมโมเสกแฟนพิเศษนะตั้งไว้นะครับผมให้ในนาทีที่สงบนะครับผมในการเปิดฤดูกาลนะในเกมที่จะเจอกับบอร์นมัธที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเนี่ยประกาศเมื่อเดือนก่อนนะว่าจะยกเลิกนะครับผมเบอร์ 20 ออกจากการใช้งานทุกระดับของสโมสรเพื่อเป็นเกียรติให้กับเดียโก้โชตาที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันมาราเดอร์ในปี 2020 ด้วยเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกไปแล้วแหละข่าวก็บอกไปอยู่แล้วนะก็เชลซีก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะครับผมให้กับครอบครัวนะของทั้ง2แข้งนะครับผมแล้วก็ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมีการยกเลิกเบอร์อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะแล้วก็จะจัดตั้งนะครับผม foundation ด้วยนะในชื่อของดิโอโกโชตาด้วยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยมันจะมีความ มีการระลึกถึงอะไรให้เราเห็นบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ตามที่บอกไปนั่นแหละก็น่าจะมีในทางฤดูกาลหน้าอยู่แล้วนะเดี๋ยวถ้ามีภาพอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยววันมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับดิโอโกโชตานะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะแต่เป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมมีการสัมภาษณ์นะนักข่าวถามเอ้ยพูดถึงเชลซีหน่อยนะคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะมีสิทธิ์มีลุ้นในการคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับผมอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่า ผมคาดว่าพวกเขาเนี่ยจะคว้าแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะเพราะว่าคุณภาพของทีมที่มีอยู่เนี่ยพวกเขานะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยนะครับผมในแง่ของเรื่องของ ทั้งความลึก squad depth นะครับผมแล้วก็คุณภาพของผู้เล่น และยังมีกุนซือที่ยอดเยี่ยมนะครับผมซึ่งผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วนะจากการคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะที่พวกเขาเนี่ยมีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกในฤดูกาลก่อนนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถลุ้นแชมป์ลีกได้จนถึงโค้งสุดท้ายแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังเสริมทีมอีกครั้งหนึ่งนะดังนั้นในความเห็นของผมนี่คือหนึ่งในทีมที่จะท้าชิงแชมป์ลีกในซีซั่นหน้าแน่นอนด้วยเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นการโยนความกดดันหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ ค่อยๆดูผมว่าเชลซีก็น่าจะเป็นม้าตัวเล็กได้เหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องของประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยแหละแล้วก็โอ้โหไอ้สล็อตมึงก็ไม่ดูตัวเองมึงก็เสริมชิบหายเลยได้ใครมาบ้างอ่ะได้เอกิติเก้แล้วถ้าได้อีซักอีกคนนึงได้เวียสมาใช่ป่ะ ได้เกอร์เกสได้ปิมปงเนี่ยแล้วถ้าสมมติถ้าได้แบบเลโอนี่ไปเมื่อวานอีกแล้วก็ถ้าสมมติได้เกฮีโอ้โห เสริมกันดุมากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยเชลซีจะมีลุ้นตามที่สล็อตบอกจริงหรือเปล่ารอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 2 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ไปตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องbordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นอดีตแข้งของเชลซีหน่อยแล้วกันนะหลังจากที่มายืมตัวในซีซั่นที่แล้วแล้วก็ตกลงเงื่อนไขอะไรต่างๆกันไม่ได้ก็เลยทำให้ต้องปล่อยกลับไปที่แมนยูนะรายงานนะครับผมจากเบนเจคอบแล้วก็ฟาบิโซมาโน่นะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ย AS โรม่านะครับผมทีมในเซเรียอานะกำลังที่จะยื่นซื้อนะครับผมฝั่งของเจดอนซานโชไปร่วมทีมนะรายงานจากเบนเจคอบบอกว่า โรม่าเนี่ยยื่นข้อเสนอประมาณ 20 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวเจดอนซานโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมและตอนนี้เนี่ยข้อเสนออยู่ในระหว่างการพิจารณาความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจดอนซานโชนะครับผมโรม่าเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับผมหลังจากที่ยื่นข้อเสนอราวๆประมาณ 20 ล้านปอนด์โดยการพิจารณาหลายโครงสร้างของดีลนะฝั่งของแมนยูเนี่ยต้องการเป็นการขายขาดเท่านั้นขณะที่โรม่าเนี่ยพูดคุยทั้งหลายรูปแบบนะครับผมทั้งซื้อขาดแบบทันทีนะหรือจะเป็นยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดด้วยเหมือนกัน โรมาโนมาขยายเรื่องนี้นะครับผมบอกว่าเจดอนซานโชเนี่ยเปิดทางสำหรับการย้ายทีมไปร่วมทีมที่โรม่านะครับผมโดยข้อเสนอเนี่ยมีมูลค่าประมาณ 20 ล้านปอนด์นะดีลนี้เนี่ยมาในรูปแบบการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาด ซึ่งถูกกำหนดเป็นเงื่อนไขนะครับผมที่สามารถซื้อได้เป็นการถาวรนะครับผมเกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะแต่ตอนนี้ซานโชเนี่ยไม่ต้องการจะย้ายไปเล่นในตุรกีนะครับผมแม้ว่าจะมีรายงานเชื่อมโยงมาก่อนหน้านี้ก็ตามก็อาจจะไปที่ฝั่งของเซเรียอาก็เป็นไปได้นะก่อนหน้านี้ก็บอกมีข่าวว่ายูเว่สนใจ แล้วก็เงียบไปแล้วตอนนี้ก็มาเป็นโรม่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยซานโชเนี่ยจะได้ย้ายไปที่เซเรียอาหรือเปล่ารอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมกับคนนี้นะโอมารีฮัตจินสันนะครับผมก็เป็นเด็กเก่าของเชลซีนะแล้วก็ย้ายไปยืมตัวที่อิปสวิชแล้วก็ย้ายถาวรไปที่อิปสวิชใช่ป่ะแล้วรายงานล่าสุดจากเดวิดออนสตีนเนี่ยบอกว่า ตอนนี้ Nottingham Forest เนี่ยกำลังจะยื่นซื้อเข้ามาอย่างเป็นทางการนะและทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าต่อไปนะบอกว่าเดวิดออนสตีนนะบอกว่า Nottingham Forest เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการตกลงค่าตัวประมาณ 37.5 ล้านปอนด์สำหรับอิปสวิชนะครับผมเพื่อจะคว้าตัวโอมารีฮัตจินสัน playmaker วัย 21 ปีของอิปสวิชทาวน์โดยไม่มีเงื่อนไขเรื่องไม่มีปัญหาของเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวนะครับผมทั้งฟอเรสต์และก็ฮัตจินสันเนี่ยยังมีตัวเลือกอื่นอยู่นะทำให้การย้ายทีมเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ดีลเนี่ยพร้อมจะเกิดขึ้นหากมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะแล้วก็ ที่บอกไปว่าทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเชลซีมีเงื่อนไขส่วนแบ่งจากกำไรการขายในอนาคตอีก 25% ซึ่งถ้าสมมติประมาณ 37.5 ล้านปอนด์ราคานี้จริงๆเนี่ยเชลซีจะได้เงินประมาณ 9 นะครับผม 9.37 ล้านปอนด์จากดีลนี้ด้วยเหมือนกันก็คือ 25% นะก็ ขายไปแล้วก็ยังได้ตังค์นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าฮัตจินสันเนี่ยจะย้ายไปที่ฟอเรสต์จริงหรือเปล่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นข่าววันนี้เชลซีหวังดึงริยาร์ดแอร์นะครับผมเดี๋ยวรอดูกันว่าจะมาจริงหรือเปล่าถ้ามาก็แจมๆเลย 60-65 ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็คิดว่าไอ้คุณครูจ่อจะย้ายไปที่บาเยิร์นหรือเปล่านะหลังจากที่ถ้าสมมติโกมองมีการประกาศอย่างเป็นทางการไปนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายคิดว่าอาร์เนสล็อตเป็นการโยนความกดดันหรือว่าเชลซีมีลุ้นจริงๆนะคิดเองก็ที่วันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมลาคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ